คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับอ่ะคลิปนี้ก็มาอยู่อาแปะเหมือนเดิมครับทุกคนอ่ะผมอ่าตั้งใจจะมารีวิวนะครับนะผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับคนที่บอกว่าแปดคูณแปดจนถึงแปดคูณยี่สิบนะผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับคลิปนี้ผมจะมารีวิวสิบคูณแปดจนถึงสิบคูณยี่สิบนะครับทุกคนจะแบ่งเป็นสอง part เหมือนเดิมนะครับก็คือแบ่งสิบคูณแปดจนถึงสิบคูณสิบสี่ก่อนนะครับแล้วก็อีก part หนึ่งก็เป็นสิบคูณสิบหกจนถึงสิบคูณยี่สิบนั่นเองนะครับทุกคนนะก่อนเข้าเริ่มเกมนะครับก็ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับนะแล้วก็ผมมาเล่นในช่วงของเวลา bonus time นั่นเองนะครับทุกคนนะผมเคยบอกเลยนะผมจะเล่นในช่วงของเวลา bonus time เท่านั้นนะครับนะก็เป็นช่วงของรอบเที่ยงนะครับไม่ถึงเที่ยงนะครับทุกคนประมาณสิบครึ่งจนถึงสิบเอ็ดอ่าสิบครึ่งนะครับจนถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งนั่นเองโอ้โหลิ้นลิ้นมันพูดพันมั่วๆทุกคนนะเออนะกลุ่ม bonus time ก็คือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับนะเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ได้ใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนนะไปเราไปเริ่มเกมของเรากันเลยดีกว่านะครับ
สับอีกแล้วลุย
นะ ผมก็มีทุนอยู่ที่ ห้าพัน นะครับคือที่ว่าทุนสูงนี่ไม่ใช่อะไรนะทุกคนนะคือเมื่อเช้าเนี่ยผมไปจัด Monkey King มานะครับนะก็ไปเล่นมาสักนิดสักหน่อยคือมีท่านผู้ชมขอมาไงทุกคนว่าให้เล่น Monkey King ให้ดูหน่อยนะผมก็เลยไปเล่นมานะครับเออก็ได้เนี่ยกำไรอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทนะทุกคนผมขาดทุนไปที่ สามพัน นะได้กำไรประมาณ สองพัน กว่าบาทก็โอเคผมมาจัดเวลา bonus time แจ้งมาผมก็เลยมาจัดกันต่อเลยดีกว่านะครับนะรอบนี้ของเรานะครับก็เป็นสิบคูณแปดนะครับเดี๋ยวผมจะขอเริ่มซื้อเลยนะครับโอ้ยยี่สิบคูณแปดไม่ต้องกดแล้วคนมา มันได้มาพอดีไงเออไปเริ่มกันนะครับผมจะซื้อแปดสิบบาทนะครับทุกทุกทุกการซื้อเลยนะผมจะเล่นแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับมาเออมาดีชิงชับชิงสวยครับคิวแถวแรกมา อือหือมาทำไมเนี่ยมาทำไมโอ้ยสองร้อยสิบสี่ไปครับอือหือ ไปครับไปกันต่อก็ทุกคนไปกันต่อนะครับ ทุกๆการซื้อนะผมขอทุนคืน <laughs> ผมไม่เอาอะไรเยอะทุกคนนะ คือมาที่ หลักๆคือที่มาทำให้ดูก็คือจะมาบอกให้ทุกคนว่ามารีวิวให้ดูว่าเออเวลาเราเล่นเนี่ยเราควรกด ตัวคูณเท่าไหร่ตัวหมุนเท่าไหร่ดีถึงจะจ่ายอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะนั่นก็แต่มันก็ไม่ได้ว่า ในช่วงที่ผมเล่นไงทุกคนมันก็ไม่ได้เหมือนว่าที่ท่านผู้ชมเล่นไงคือในแต่ละช่วงบางทีมันไม่เหมือนกันไง เออนะแต่หลักๆก็คือผมจะมาเล่นในช่วงของเวลา bonus time นะครับนี่ขอย้ำไปก่อนนะครับ คือนอกเวลาก็มีไงคือเหมือนเกม Monkey King เมื่อกี้ผมไปเล่นนอกเวลานะเพราะเป็นผมเล่นแต่เมื่อเช้าไงทุกคน เออ ผมก็มีเล่นนะนอกเวลา bonus time นะแต่มันก็โอกาสได้มันก็น้อยนะครับแต่มัน มันก็ได้ไงไม่ใช่ว่าไม่ได้เลยนะครับ อ่ะได้มา หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง บาทนะครับซื้อไปรอบแรก สิบคูณแปดนะทุกคน อ่ะจัดกันต่อเลยครับทุกคนกับ สิบคูณสิบ นะครับ อืมได้มาห้าตัวอีกแล้ว อ่ะ เราก็ต้องกดตัว คูณอย่างเดียวขอให้ได้อะไรกันนะทีเดียวเนี่ยเออ ไปครับ อืม มาดีครับมาดีครับ เฮ้ยว้าวว่ะ เฮ้ย โอ้โหทุกคน เกินไปเปล่าวะ เออเคไปดิ โอ้โห ขอห้าร้อยอ่ะขอทุนคืนอ่ะ ดูทรงแล้วมันไม่ค่อยจ่ายทุกคน คิวคิว โอ้โห อืมเกลือวะรอบนี้ดูทรง คิวมา ประทัดสิบโอ้โหไม่มาสักตัวนึงอ่ะสุดท้ายครับ เจครับทุกคน โอ้โห รอบนี้ขาดทุนทุกคนนะได้มาสามร้อยสี่สิบขาดทุนไปประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับนะอ๋อไม่เป็นไรครับ ไปอันต่อครับ รอบนี้ก็เป็นสิบอุ้ยทุกคนมาห้าตัวอีกแล้วว่ะ โอ้โหอะไรครับรอบนี้ครับเนี่ยรอบนี้ก็เป็นสิบสองนะครับทุกคนกดไปเลย อึ๊บ ขอสิบสองเท่านั้นนะครับ สวยพี่สวย ไปครับ อันนี้เมื่อกี้สิบคูณสิบเราขาดทุนนะแต่สิบคูณแปดเราได้เราได้กำไรทุกคน คือมันไม่แน่ไม่นอนไงคนเกมแบบเนี้ยมันก็ เนี่ยดูเองนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการนำชมนะครับผมทำมาเพื่อที่จะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูนะฮะได้ เรียกว่าเอาไปแบบเออไปคำนวณดูเงี้ยเออควรเล่นแบบไหนดีเงี้ยทุกคนนะเป็นตัวอย่างนะครับมาลองให้ดูนะ โอ้โห ไม่ไหลไม่ได้เลยว่ะ อือหือ ตายแน่ มา เคอะเฮ้ย ขาดทุนอีกแล้วทุกคนรอบนี้ ขาดทุนไปอีกแล้วครับได้มาสามร้อยสามสิบนะครับขาดทุนไปร้อย เจ็ดสิบนะเมื่อกี้ขาดทุนร้อยหกสิบรอบนี้ขาดทุนร้อยเจ็ดสิบนะครับ เออไม่เป็นไรมาผมไปต่อเลยนะครับผมไม่เสียเวลานะครับทุกคน รอบนี้ก็เป็น สิบคูณสิบสี่นะครับ สิบคูณสิบสี่ กดตัวคูณก่อนแล้วกัน เฮ้ยตัวดำ โอ้โห อ่ะไปต่อครับ โอ้ยซองแดงๆเต็มซะเลยแต่มันไม่จ่ายว่ะ ไป สิบคูณสิบสี่ทุกคนสิบคูณสิบสี่ต้องเอาไว้ สิบคูณสิบสี่ สิบคูณสิบสี่นะครับ สิบคูณสิบสี่นะแปะขอ ขอกำไรหน่อยแล้วกันรอบนี้อ่ะ เนี่ยเลยขาดทุนไปแล้วอ่ะ อ่ะไปครับทุกคนสิบคูณสิบสี่ครับ เอาตอนนี้สรุปเลยนะขาดทุนอยู่นะครับ สวย เค มาดิมาหน่อย เจครับทุกคน อืมมันคันอ่ะ มาดีครับสี่ร้อยยี่สิบไป สิบ อ่ะสี่ร้อยยี่สิบครับทุกคนไปกันต่อครับ อืม เค เคหน่อยเค โอ้โหเค เออ เอมาดิอือไม่มา เอวะ สามร้อยแปดครับทุกคนไปกันต่ออีกห้ารอบ โอ้ แปนอนมาดิ <laughs> แปนอนไม่มาเลยครับช่วงนี้ผมเล่นมาไม่ค่อยได้ไม่เคยได้หลังๆเนี้ยไม่ได้เลยนะโอ้โหสามร้อยสามสิบหก สวยครับ แล้วก็เคไหลอยู่สวยคิวไม่มีว่ะอะไรอีกไม่มีสักอย่างหนึ่ง โอ้โห โอ้โหคิดว่าจะมานะครับแต่ก็ไม่มา อ่ะไปกันต่อครับสุดท้าย อือหือ จบไปทุกคนได้มา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับนะสิบคูณสิบสี่นะนะโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวปัดเศษสักรอบก่อนโอเคอ่ะ นะทุกคนตั้งแต่สิบคูณแปดนะครับจนถึงสิบคูณสิบสี่นะครับที่ผมสังเกตมาสิบคูณแปดก็จ่ายนะครับนะแล้วก็สิบคูณสิบสี่ก็ถือว่าโอเคนะครับที่ผมสังเกตหาว่าเป็นผมนะผมจะเล่นก็ประมาณสิบคูณสิบสี่นะครับนะก็ถือว่ามันไม่เยอะเกินนะครับแล้วก็ไม่ต่ำเกินนะครับก็ถือว่าแบบพอดีพอดีนะผมว่านะโอเคอยู่นะครับนะก็ ไปลองดูได้นะครับนะผมก็มารีวิวให้ดูเท่านั้นนะครับมาลองเล่นให้ดูนะครับแต่ว่า มันก็ แล้วแต่ช่วงที่เราเล่นด้วยนะครับทุกคนนะอย่างผมเนี่ยมาเล่นในช่วงของเวลา bonus time นะครับนะก็อย่างที่เห็นนะก็ถือว่าได้กำไรมานิดๆหน่อยๆนะครับนะทุกคนก็ไม่ถือว่าเสียหายอะไรเยอะนะครับทุกคนอ่ะแล้วก็เดี๋ยว part แรกก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนเดี๋ยว part ที่สองนะมาต่อกันนะครับกับสิบคูณสิบหกจนถึงสิบคูณยี่สิบนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นในช่วงของเวลา bonus time รอบถัดไปนะครับอาจจะเป็นรอบเย็นนะครับทุกคนนะรอบนี้ก็เป็นรอบ เกือบเกือบเที่ยงอะนะเออสายๆเกือบเกือบเที่ยงนะครับทุกคนก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะโอเคครับขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันกับ part ที่สองนะครับทุกคนนะ โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
My oh I close my eyes,